สวัสดีค่ะอยู่กับสมร ชาแนลนะคะ วันนี้ก็จะห่อน้ำพริก ห่อปลานะคะ วันนี้มีออเดอร์นะคะ มีออเดอร์นะหนูมุก ตอนนี้มีออเดอร์น้ำพริกปลาหนูจะเอาอะไรไว้กินไหม มาดูน้องมุกก็มีออเดอร์จัดของใส่ร้านเหมือนกัน เราก็จะจัดออเดอร์ของเราใส่แพ็ค เราก็จะทำแพ็คน้องมุกก็จัดของใส่ตู้แช่นะคะ โอ้เดี๋ยวจัดไว้ เดี๋ยวยายจะได้มาซื้อใส่กระปุก ของยายก็จะแพ็คของส่งแล้ว น้องมุกก็จัดของใส่ตู้นะคะ เออ เป็นตาเต้นเถอะมุก เอาเต้นกันนะ อู้อู้ ออกมาเต้นข้างนอกไหม อู้ ลองไหม เอาหายไปสองวันไม่ได้เต้นไหม เดี๋ยวก่อน หายหายไปเที่ยวสองวันได้เต้น
นี้ก็
พอได้ม่วนหวะ
ใจจดใจจ่อนะนับเวลาถอยหลังที่จะได้ชมรายการ
เออเออเอาโยกโยก
คนดังนั่งเคลียร์
นี่
นาฬิกาสิบห้านาทีทางช่องแปดกดหมายเลขยี่สิบเจ็ด
นู่น
นะฮะดูช่องแปดกดหมายเลขยี่สิบเจ็ดนะครับผมนะรอให้กำลังใจนะฮะลุงพลป้าแตนที่ไปออกรายการทีวีในรอบหลายปีรวมถึงยังเป็นการช่วยกันเข้าไปดูนะเพื่อให้เรตติ้งของรายการนั้นทะลุทะลุทะลุให้มีคนดูเยอะที่สุดเป็นประวัติการณ์ตั้งแต่มีรายการคนดังนั่งเคลียร์มาให้อาจารย์ยิ่งศักดิ์
เออ
อึ้งแบบ เอฟซีลุงพลป้าแตนทำไมถึงมาดูรายการนี้เยอะขนาดนี้ต้องเชิญลุงพลป้าแตนมาออกอีกรอบหนึ่งนะครับ
ทำไมคนเยอะ อืม
อ่ะนะครับ ถึงงานของเราแล้วนะครับ วันนี้ก็มีออเดอร์นะฮะ สั่งน้ำผึ้งมานะครับผมอ่ะหลายท่านอาจจะยังไม่ทราบนะฮะเล่าให้ฟังก่อน นะฮะตอนนี้เรามีสินค้าใหม่นะอยู่ที่ร้านน้ำพริกแม่นกนะฮะ เรามีน้ำพริกยังไม่พอเรายังมีน้ำผึ้งอีกนะนี่คือไซส์ใหญ่จุใจหนึ่งลิตรหรือ หนึ่งพัน กรัมนะฮะ ราคาสองร้อยห้าสิบบาทรวมส่งขวดใหญ่แบบนี้เลยนะ นะถ้าท่านบอกว่าเอ๊ะทำไมมันแพงจังพี่เสือเห็นที่เซเว่นมันหนึ่งร้อยเก้าสิบห้าบาท นะอันนั้นคือไซส์ของเขาเจ็ดร้อยกรัมนะทุกคนนะของเราคือ หนึ่งพัน นะฮะต่างกันนะครับ นะอีกอย่างคือเรารวมส่งให้แล้วนะฮะสำหรับ หนึ่งพัน กรัมหรือหนึ่งลิตรนี่นะครับสองร้อยห้าสิบไม่แพงที่สำคัญคือย้ำอีกทีหนึ่งนะฮะของเราขายน้ำผึ้งแท้แน่นอนนะฮะอ่ะนะครับทุกคนโปรโปรโปรเริ่มวันนี้วันแรกเลยนะครับท่านที่สั่งน้ำผึ้งมานะครับสองขวดนะฮะ สองขวดห้าร้อยบาท แถมน้ำผึ้งขวดเล็ก ราคาหนึ่งร้อยบาทฟรีครับผมนะฮะซื้อสองขวดใหญ่ แถมหนึ่งขวดเล็กโอเคเป็นอันรู้กันสั่งมานะฮะ ไอ ดี ไลน์ ศูนย์ หก หนึ่ง ห้า หนึ่ง ห้า แปด ห้า สี่ ห้า แพ็คของแล้วนะฮะ ท่านแรกนะฮะจากพ่อตุ๊นะครับเมืองสกลนี่เอง นะฮะตอนแรกว่าจะไปส่งเองนะฮะแต่เพิ่นว่าวันนี้มีคิวรำสี่ไอ้ห้าเจ้าภาพไม่มีเวลาไปส่งนะฮะ ก็เลยต้องส่งเป็น Flash Express ไปแทนครับผมสี่ขวดใหญ่แถมสองขวดเล็ก
ตอนนี้เสือพาไปก็มีน้ำผึ้งนะคะ
นะครับ
เอฟ ซี นะคะที่เหมือนยายออกไปแล้ว
อืม แพ็ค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 
ครั้งหนึ่งนะคะนี่นะคะ
ขอบคุณนะฮะพ่อตุ๊นะครับสั่งมานะครับผม
ตอนนี้ฝั่งนู้นก็ จะลองเครื่องเสียงนะคะ
เออเออ
มีเครื่องเสียงแล้วก็อยากลำด้วยนะคะนี่ตอนนี้ก็จะมีของออเดอร์ ใครสั่งมามั่งเดี๋ยวก็รู้นะคะ
ทางโน้นก็กำลังกระหึ่มนะฮะ ลุงพลมิวสิกกำลังเปิดเพลงลองเครื่องเสียงหลังจากที่เก็บเครื่องเสียงไปวันที่พายุเข้านะครับผม ตอนนี้นะฮะเอาเครื่องเสียงมาต่อนะฮะแล้วก็เปิดลองดูนะฮะกระหึ่มอยู่ฝั่งศาลาองค์ปู่จำลองนะครับ โอเคนะฮะขอบคุณออเดอร์แรกนะฮะน้ำผึ้งสี่ขวดใหญ่แถมสองขวดเล็กไปเลยนะฮะ อ่ะต่อไปออเดอร์ของใครครับโอ
อาโด ของสุเท้พทองคำ
สุเทพทองคำขอบคุณสุเทพทองคำมากมากมาก
เออสุเทพทองคำนะคะ
นะฮะ สั่งซื้อปลาหลดมานะฮะทุกคนนะฮะ
นี่นะคะ
ปลาทอดกรอบนะครับปลาช่อนนะฮะปลาหลดสองนะครับ นะสั่งซื้อปลาหลดสองนะฮะปลาทอดกรอบแล้วก็ปลาช่อนนะฮะสี่รายการแล้วก็มีน้ำพริกอีกหนึ่งนะฮะทั้งหมดเป็นห้ารายการแต่เราไม่ได้ให้แค่ห้านะฮะเพราะของแม่นกน้ำพริกตอนนี้ก็มีโปรโมชั่นอีกแล้วนะซื้อครบห้าร้อยบาทแถมไปอีกหนึ่งกระปุกไปเลยนะฮะซึ่งสุเทพก็เลือกสูตรน้ำพริกหมูสับครับผมโอเคนะครับ
แถมฟรีหนึ่งนะกระปุกนะคะนี่
ได้เวลาแพ็คของนะฮะให้กับสุเทพทองคำนะฮะ
สุเทพทองคำนะคะ
ขอบคุณอย่างยิ่งเลยนะฮะสงสัยกลับไปอยู่บ้านคิดถึงปลาหลดนะคิดถึงน้ำพริกแม่นกนะฮะ
อืม
เดี๋ยวต้องสั่งตามไปกินถึงที่
เออ
บุรีรัมย์นั่นเองนะครับผม
รถใช้ได้พอดีเลยนะคะ
เออ โอเคของเราก็จะบางนิดนึงนะครับ
ตอนนี้ฟังเพลงไปด้วยนะคะติดติดหรือไม่ติดก็ไม่รู้นะนี่ ติดหรือเปล่า
เบียดเข้ามาก่อนยายเบียดเข้ามาเบียด เบียดเข้ามา เนี่ยเบียดด้านข้าง ดันด้านข้างเข้ามาเออแรงแรงเลย แรงแรง เออ
เยี่ยม ฟางมาก
โอ้ยกำลังมันเลยนะลุงพลเปิดเพลงนะ อย่าลืมนะครับผมนะท่านใดสะดวกดู การ on air สดนะฮะท่านก็ไปดูสดเลยนะครับช่องแปดนะฮะ สิบเจ็ดนาฬิกาสิบห้านาทีท่านใดไม่ว่างนะฮะติดงานติดออยู่ในระหว่างการเดินทางนะครับก็ไปดูแห้งนะฮะดูแห้งก็คือดูผ่าน YouTube เอานะครับผม ใครมีหลายเครื่องก็เปิดดูทุกเครื่องนะครับเพื่อให้เรตติ้ง
วันนี้นะคะ ป้าแตนก็จะไปธุระแล้วนะคะป้าแตนก็ไปธุระแล้ว
ของรายการคนดังไม่เคลียร์ นะสูงๆนะฮะเขาจะได้รู้ว่าพลังของ
ลุงพลก็ซ่อมเครื่องอยู่ตรงนี้
เอฟ ซี พตทั่วโลกนั้นนะ
ลุงพลซ่อมเครื่องเสียงใหม่นะคะนี่
ขอบคุณกัญญลักษณ์นะฮะน้ำพริกกากหมูหนึ่งปลาย่างหนึ่งนะฮะ ขอบคุณสำหรับการรับชมคลิปนี้นะฮะเดี๋ยวเดี๋ยวขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้ก่อนกี่นาทีแล้วมองไม่เห็นเวลา เอายังไม่ถึงแปดเหรอ นึกว่าแปดนาทีแล้ว นะฝากดูคลิปอื่นๆย้อนหลังให้ด้วยนะครับดูโฆษณาให้กำลังใจจะได้มีรายได้นะครับผม เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหคนกำลังมันกำลังเปิดเพลงนะฮะ เราก็ยังไม่รู้นะว่า อ่าเรียกว่าประเด็นหรือว่า คำถามนะที่ทางอาจารย์ยิ่งศักดิ์ถามคุณว่าคืออะไรนะฮะ
โอ้
เราติดตามดูนะทุกคนนะครับ
ยเฮ้เฮ้ เฮ้เฮ้
มันจะส่งผลดีนะฮะ
ลุงทำงานอยู่ ลุงใส่เสื้อสีน้ำตาลนะคะ เอฟ ซี
ลูกชายคนโตของ บ้านเลขที่สองหกเจ็ดทางลุงพลนะ จะกลับมา กลับมาเจอกับพวกเราอีกครั้ง ก็เป็นไปได้นะฮะ ไม่แน่นะครับทุกคนนะฮะต่อไปอาจจะเห็นข่าว นะฮะลุงพลป้าแตนแล้วก็ เหตุการณ์นะฮะต่างๆนานาที่เกิดขึ้นที่ร้านโอท็อปวันการสร้างแห่งนี้นะฮะ ออกอากาศทางช่องแปด มากขึ้นนะทุกคน เป็นไปได้หมดเลยนะไม่มีอะไรแน่นอนในโลกโซเชียลนะครับ ที่แน่ๆเลยนะฮะเขาเชิญเราไปออกนะฮะ การเชิญหรือว่าเขาไม่เชิญเราเขาเห็นว่าเรามีคุณค่าพอนะฮะเขาเลยเชิญเราพอนะ
สำหรับคลิปนี้ก็ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์สมร ชาแนลด้วยนะคะสวัสดีค่ะ ลุงก็ซ่อมเครื่องเสียงนะคะ
นะครับสำหรับคลิปนี้
เอาไว้เปิดในงานนะคะ